ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Triple J Channel ค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวน้องอีกหนึ่งตัวของบ้าน Triple J นะคะ นั่นก็คือเจปังพัน lovebird ค่ะ แตนตัวนี้มีชื่อว่าเจปังนะคะ เป็น lovebird ค่ะ เป็นสีฟ้านะคะ เป็นสีฟ้าหน้าขาวค่ะ โชว์ตัวให้พี่ๆเขาดูหน่อย นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยเจปังอายุประมาณสองเดือนครึ่งค่ะ ประมาณเกือบสามเดือนแล้ว ตอนนี้น้องมีอาการไม่สบายนิดนึงนะคะ สองสามวันที่ผ่านมา เราก็เลยให้กินสมุนไพรนะคะ ช่วย เพราะว่าช่วงนี้เห็นบอกกันว่านกป่วยกันเยอะนะคะ เป็นไข้หวัดนะ เราก็ต้องคอยดูแลนกเรานิดนึงนะคะ เนื่องจากน้องเพิ่งหายป่วยนะคะ วันนี้เจปังก็อาจจะไม่ค่อยกระดุกกระดิกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะนอนเนี่ยค่ะ แต่ว่าตอนเช้ามาก็ยังปกติดีเหมือนเดิมนะคะ เพียงแต่ว่ากินอิ่มแล้วก็เลยง่วงนอนค่ะ ทางด้านเจปังเนี่ยเราซื้อที่สนามหลวงสองนะคะ ร้านคุณทรายค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ Facebook ไว้ให้นะคะ ถ้าเป็นร้านคุณทรายเนี่ยเราซื้อนกมาสองตัวแล้วค่ะ ก็จะมีเจปังนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเจไดสีพาบูนะคะ ซึ่งใน อี พี ต่อไปเราจะเอาเจไดมาให้ชมกันนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแอปของเจปังค่ะ เจปังเป็นน้องนกที่ตอนที่เราไปรับวันแรกอะค่ะ มันค่อนข้างที่จะตัวเหี่ยวอะนะ เหมือนจะไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นรูปให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ รับมาวันแรกก็จะตัวแบนๆ เหี่ยวๆหน่อยนะคะ แต่ว่าด้วยความที่สีเขาสวยอะค่ะ แล้วเราตอนนั้นก็คือตามหาที่เป็น lovebird ไม่ขอบตาอยู่นะคะ ก็เลยได้เจปังมานะคะ ตัวนี้เราซื้อมาเจ็ดร้อยค่ะ ที่สนามหลวงสองนะคะ ร้านคุณทรายที่เราแจ้งไปค่ะ มาถึงวันสองวันแรกเจปังก็ติดกับดักหนูเลยค่ะ ก็เลยต้องวุ่นวายหาตัวเจปังกันยกใหญ่เลย หลังจากนั้นเราก็พยายามป้อนอาหารให้เขาหลายๆมื้อต่อวันนะคะ เพื่อที่จะได้ให้เขาแข็งแรงขึ้น แต่เจปังก็เลยกลายเป็นสาวน้อยที่ค่อนข้างที่จะร่างกายอ่อนแอนิดนึงค่ะ และเมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมาเจปังเนี่ยมี อาการเหมือนจะเป็นไข้หวัดค่ะ ทางเราก็เลยคิดว่าสำหรับนกเนี่ยพันธุ์อย่างเงี้ยตัวเล็กๆอย่างเงี้ยเราคงไม่สามารถให้เขากินพาราของมนุษย์ได้นะคะ เพราะว่าพาราเนี่ยมันไม่ตอบสนองกับพวกสัตว์เลี้ยงอะนะคะ เราก็เลยเอายาเขียวสามฤดูค่ะ มันเป็นสมุนไพรอะค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ค่ะ เป็นสมุนไพรซองๆนะคะ จะมีรสขมมาก คือต้องเล่าก่อนสมัยก่อนนะคะ เราเป็นเด็กอ่อนแอเหมือนกัน ก็จะชอบเลือดกำเดาไหลค่ะ ตอนพวกหน้าร้อนอะนะคะ คุณย่าเนี่ยก็เลยให้กินเนี่ยค่ะ ยาเขียวเนี่ยทุกวันนะคะ จนตอนนี้ก็ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่ค่อยป่วยค่ะ พอคิดได้อย่างนั้นนะเราก็เลยลองเอามาให้เจปังกินนะคะ ก็ป้อนสามเวลาค่ะ ตอนแรกเนี่ยให้กินเพียวๆเลยแล้วตอนแรกเขายังไม่ทราบค่ะว่ามันคืออะไร เขาก็กระดกกินอึกๆๆเลยนะ แต่พอเริ่มรู้อะค่ะว่ามันเป็นยา มันก็ขมเนาะ เราไม่แน่ใจว่านกรับกลิ่นรสชาติได้ไหมนะคะ แต่หลังจากให้กินครั้งแรกอะเจปังก็ไม่ค่อยยอมกินแล้วค่ะ ก็พอกินแล้วก็จะสะบัดออกนะคะ เราก็เลยต้องผสมกับอาหารให้เขากินค่ะ เป็นอาหารลูกป้อนเนาะ แล้วน้ำที่เอามาใช้เป็นอาหารลูกป้อนนะคะ เราก็เอาตะไคร้อะค่ะ มาต้มแล้วก็เอาน้ำตะไคร้เนี่ยมาใส่ให้เขากินด้วยนะคะ ก็ตอนนี้ก็ให้กินทั้งสามตัวเลยค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้เนาะ ที่จริงแล้วเจปังเป็นเด็กแสบนะคะ เขาชอบแกล้งเจแปนมากๆเลย แล้วก็ชอบแบบว่าไปงับเท้าเจแปนนะคะ เจแปนก็จะรำคาญเนาะ แล้วก็ชอบไล่งับหัวน้องประจำเลย ทีนี้เราสังเกตเราอะค่ะว่าเจปังเนี่ยเริ่มกินอาหารน้อยลง แล้วก็ไม่ค่อยร่าเริงเหมือนแต่ก่อนนะคะ เราก็เลยคิดว่าเขาอาจจะป่วยแน่ๆเลยค่ะ เราก็เลยให้เขากินยานะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วค่ะ สองสาม วันนี้ก็เริ่มส่งเสียงร้องได้นะคะ แล้วก็เริ่มกลับมาคึกเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าพอกินยาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ เขาก็จะง่วงง่วงนอนหน่อยนะ เพราะว่าร่างกายยังไม่สมบูรณ์นะคะ เราก็ต้องพาออกไปเจอแดดอะค่ะ แดดตอนเช้านะ ให้เขาแบบเสริมสร้างวิตามินด้วยตัวของเขาเองอะนะคะ เจปัง เจปัง <laughs> มีตัวมาก่อกวนค่ะ เจปัง เจปัง เฮ้ย หายแล้วเหรอ หายแล้วเหรอ เจปังหายแล้วใช่ไหม เจปัง ก็ อี พี นี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะคะ เราอยากมาอัปเดตน้องตัวที่สองให้ดูนะคะ ของบ้าน Triple J นะคะ จะเป็นเจปังนะคะ สำหรับแอปต่อไปอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจได Triple J ตัวที่สามของบ้านให้ดูนะคะ เป็นพันธุ์ lovebird สีพา blue ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ บ๊ายบาย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ภีมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ